สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า กฎหมายสี่มุมเมือง ท่านผู้ชมครับ กระบวนการตรากฎหมาย หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปเป็นภาษาชาวบ้านว่าการออกกฎหมายในประเทศอังกฤษนั้น แบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆได้แก่ การออกกฎหมายมหาชน หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Public Law และการออกกฎหมายเอกชน หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า private law กฎหมายมหาชนเป็นกฎหมายทั่วไป ซึ่งใช้บังคับกับประชาชนทั้งประเทศ ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด เป็นกฎหมายที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอ และผ่านความเห็นชอบให้ประกาศใช้เป็นกฎหมาย มีอยู่บ้างที่สมาชิกสภาเป็นผู้เสนอ แต่ก็มีอยู่จำนวนไม่มาก กฎหมายมหาชนที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอเกือบทั้งหมด เป็นผลต่อเนื่องมาจากคำมั่นสัญญาและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อประชาชนเมื่อคราวหาเสียงเลือกตั้ง ส่วนกฎหมายเอกชนนั้นเป็นกฎหมายที่ได้รับการสนับสนุนและริเริ่มขึ้นโดยกลุ่มผลประโยชน์ บุคคลบางคน คณะบุคคลบางกลุ่ม หรือองค์กรบางองค์กรที่ต้องการออกกฎหมายเพื่อการแสวงหาอำนาจพิเศษ หรือเอกสิทธิ์บางประการ อย่างเช่นกฎหมายเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กิจการสาธารณูปโภค รวมทั้งการโอนกิจการอุตสาหกรรมเป็นของรัฐเป็นต้น สรุปได้ว่าการแยกประเภทกฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชนของประเทศอังกฤษนั้น เขาดูกันที่ว่าใครเป็นผู้เสนอกฎหมาย และเสนอเพื่อประโยชน์ของใคร กล่าวคือถ้ารัฐบาลเป็นผู้เสนอ และเสนอเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และใช้บังคับกับคนทั้งประเทศ ก็เรียกว่ากฎหมายมหาชน ในทางกลับกัน ถ้าเป็นกฎหมายที่เสนอและผลักดันโดยกลุ่มผลประโยชน์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะบุคคล หรือองค์กรภาคเอกชน และเสนอเพื่อแสวงหาอำนาจ หรือเอกสิทธิ์บางประการ ให้แก่คณะบุคคล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือองค์กรเหล่านั้นโดยเฉพาะเจาะจง ก็เรียกว่ากฎหมายเอกชน อย่างไรก็ดี การแบ่งแยกกฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชนในประเทศไทย ไม่ได้ดำเนินการตามแบบอย่างของอังกฤษ กล่าวคือไม่ได้ดูว่าเป็นกฎหมายที่เสนอโดยใคร หรือเพื่อประโยชน์ของผู้ใด เพราะส่วนใหญ่กฎหมายบ้านเราเกือบร้อยทั้งร้อย เสนอโดยคณะรัฐมนตรีทั้งสิ้น ที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยากที่จะผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาได้ ถ้าหากคณะรัฐมนตรีไม่เสนอประกบ ท่านผู้ชมครับ สำหรับในบ้านเราเมื่อก่อนนั้น ไม่ได้มีการพูดกันถึงกฎหมายมหาชน หรือกฎหมายเอกชนกันเท่าใดนัก จะมีพูดกันบ้างในหมู่นักกฎหมาย หรือผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายก็คือกฎหมายสี่มุมเมือง ซึ่งก็เป็นการพูดเล่นกันเสียมากกว่าที่จะส่อความหมายอย่างเป็นทางการ เพียงแต่เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงกฎหมายสำคัญสี่ฉบับ ได้แก่ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง แต่ก็ไม่ได้มีการพูดกันถึงอย่างเป็นกิจจลักษณะว่า กฎหมายสี่มุมเมืองดังกล่าวนั้นเป็นกฎหมายเอกชน หรือเป็นกฎหมายมหาชน ต่อเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นแหละ จึงได้เริ่มมีการพูดถึงกฎหมายมหาชนกันมากขึ้น เหตุเพราะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้บัญญัติให้มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Organic Law ซึ่งในว่าเอามาจากระบบกฎหมายของประเทศฝรั่งเศส แต่ก็เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ที่ไม่เหมือนทีเดียวกันนักกับ Organic Law ของประเทศฝรั่งเศส และต่อมาก็ได้มีการอธิบายขยายความมากขึ้นว่า กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั่นแหละเป็นกฎหมายมหาชน ด้วยเหตุนี้การแบ่งประเภทกฎหมายเป็นกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชนอย่างเป็นกิจลักษณะเป็นเรื่องเป็นราวในบ้านเราจึงถือว่าเริ่มตั้งแต่การบังคับใช้ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา สรุปแล้วกฎหมายเอกชนหมายถึงกฎหมายที่ใช้บังคับ และการพิจารณาพิพากษาคดีนั้นส่งผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลในวงจำกัด ขณะที่กฎหมายมหาชนหมายถึงกฎหมายที่ใช้บังคับและการพิจารณาพิพากษาคดีส่งผลกระทบต่อมหาชนในวงกว้าง ถ้าดูตามความหมายที่เอ่ยมานี้ เราก็สามารถบอกได้ว่ากฎหมายที่มีลักษณะเป็นกฎหมายมหาชนก็ได้แก่กฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ ส่วนกฎหมายเอกชนนั้นแน่นอนนอกจากจะมีกฎหมายสี่มุมเมืองเป็นหลักแล้ว ยังมีอีกหลายร้อยฉบับที่ส่งผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลเป็นรายๆไป ท่านผู้ชมครับน่าเสียดายที่ในบ้านเรา ขณะที่กระบวนการยุติธรรมทางการเมืองเกือบทั้งหมดเกี่ยวข้องกับกฎหมายมหาชน แต่ผู้พิพากษาหรือตุลาการซึ่งอยู่ในตำแหน่งและมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาหรือวินิจฉัย กลับมีแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเอกชนแทบทั้งสิ้น ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ากฎหมายสี่มุมเมืองก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ